หากคุณเคยสังเกตเห็นตุ่มในมะเดื่ออบแห้งและสงสัยว่ามันอาจเป็นเชื้อราคุณไม่คนเดียว แต่ทำไมมันกลับไม่ใช่เชื้อรา มาดูคำอธิบายจากผู้เชี่ยวชาญกันเถอะ ในช่วงเวลาหนึ่งบน เฟซบุ๊ก มีกระแสโพสต์ภาพของมะเดื่ออบแห้งที่ปรากฏตุ่มขึ้นมาหลายคนตกใจว่ามันอาจเป็นเชื้อราอาจารย์เจษฎาโพสต์ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามันไม่ใช่เชื้อราแต่เป็นชูการ์บลูมหรือคราบของน้ำตาล แต่ทำไมมันกลับไม่ใช่เชื้อรา มาดูกันเลย เมื่อเราพบคราบขาวบนขนมหวานที่มีไขมันสูงเช่นช็อกโกแลตมักจะเป็นสองประเภท คราบไขมัน แฟตบลูม ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของผลึกไขมันและคราบน้ำตาล ชูการ์บลูม ซึ่งเกิดจากความชื้นทำให้ผลึกน้ำตาลก่อตัวขึ้น แล้วทำไมมันกลับเกิดบนมะเดื่ออบแห้ง คราบน้ำตาลเกิดจากความชื้นหากมะเดื่อได้รับความชื้นและน้ำตาลในมะเดื่อดูดซับความชื้นนั้นจะก่อตัวเป็นผลึกขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อความชื้นระเหยออกไปผลึกก็จะปรากฏตัว แล้วมันอันตรายหรือไม่ คราบน้ำตาลไม่ทำให้อาหารเสียหายแต่อาจทำให้รูปลักษณ์และเนื้อสัมผัสไม่น่ารับประทาน ดังนั้นการเก็บรักษาอาหารให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมควบคุมอุณหภูมิและความชื้นเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันการเกิดคราบน้ำตาล และวิธีการแก้ไข หากพบคราบน้ำตาลบนมะเดื่ออบแห้งการใช้วิธีอุ่นพื้นผิวอาหารเช่นเป่าด้วยเครื่องเป่าผมจะทำให้คราบน้ำตาลละลายหายไป เห็นได้ว่าการเก็บรักษาอาหารเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังหากไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมอาหารอาจเกิดปัญหาจากน้ำตาลจนถึงไขมันการเข้าใจเหตุผลและวิธีการแก้ไขจึงเป็นสิ่งสำคัญมีคนคิดว่ามันเป็นเชื้อราแต่ความจริงกลับไม่ใช่ คุณเคยพบปัญหานี้กับอาหารของคุณหรือไม่ อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณในส่วนความคิดเห็นนะ